ยินดีต้อนรับสู่ Power Drive Thailand ที่ซึ่งความหลงใหลในยานยนต์มาบรรจบกับพลังและความแม่นยำแบบไทย หากคุณมีชีวิตอยู่เพื่อแรงบิดหัวใจของคุณเต้นเร็วขึ้น เมื่อเครื่องยนต์คำราม และหากคุณเชื่อว่ายานพาหนะเป็นมากกว่าเครื่องจักรนี่คือบ้านของคุณวันนี้เราจะดำดิ่งสู่โลกแห่งความแข็งแกร่ง และเหล็กกล้าอย่างแท้จริงเราจะเจาะลึกยานยานยนต์ที่แข็งแกร่งที่สุด ห้า อันดับแรก ที่คุณสามารถพบได้บนท้องถนนในประเทศไทย ในขณะนี้เครื่องจักรเหล่านี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเคลื่อนที่เท่านั้นแต่ยังสร้างมาเพื่อครอบครองไม่ว่าคุณจะพิชิตป่าเข หาในเชียงรายบรรทุกของหนักข้ามอีสาน หรือแค่โชว์บนถนนในกรุงเทพยานพาหนะทั้ง ห้า นี้ จะไม่เพียงตอบสนองความคาดหวังของคุณแต่จะบดขยี้มัน มาเริ่มต้นกันด้วยเครื่องจักรที่ทรงพลังและดุดันที่สุด ในรายการนี้สุดยอดอันดับหนึ่งที่ครองภูมิประเทศของประเทศไทย อย่างไม่มีใครเทียบได้นั่นคือ Ford Ranger Raptor นี่ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาธรรมดาทั่วไป แต่เป็นเครื่องจักรสมรรถนะสูง ที่ได้รับการออกแบบทางวิศวกรรมอย่างแม่นยำ โดย Ford Performance และมันส่งเสียงคำรามแห่งพลังออกมาจากทุกมุม Ford Ranger Raptor มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost วี หก Turbo คู่ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร ตัวเลขเหล่านี้ไม่เคยมีมาก่อน นอนในกลุ่มรถกระบะในประเทศไทย แต่พลังเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปริศนาสิ่งที่ทำให้ Raptor พิเศษ อย่างแท้จริงคือระบบกันสะเทือนขั้นสูงมันมาพร้อมกับโช้คอัพฟ็อก สองจุดห้า นิ้ว Live Well Internal Bypass Damper ซึ่งปรับอัตราการหน่วงแบบเรียลไทม์ตามสภาพภูมิประเทศ และความเร็วนอกจากนี้ยังมีเฟรมที่เสริมความแข็งแกร่งชิ้นส่วนช่วงล่างที่เป็นเอกลักษณ์ และเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ได้รับการปรับแต่งเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเร่งความเร็วและประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงคุณมีโหมดการขับขี่ที่รวมถึง Normal Sport Slippery Rock Crawl Sand Mud และ Bog ซึ่งแต่ละโหมดจะปรับเทียบการตอบสนองของคันเร่ง พฤติกรรมการทำงานของเกียร์และความแข็งของช่วงล่างใหม่ สิ่งนี้ทำให้ Raptor มีความสามารถในการปรับตัวในระดับที่ทำให้พร้อมสำหรับทุกสิ่ง ตั้งแต่การแข่งรถออฟโรดไปจนถึงการขับขี่บนทางหลวงที่ราบรื่นการออกแบบนั้นดุดันตั้งแต่ซุ้มล้อขนาดใหญ่ ไปจนถึงกระจังหน้ากว้าง พร้อมตัวอักษรฟอร์ดขนาดใหญ่ ตั้งแต่แผ่นกันกระแทกที่ใช้งานได้จริงไปจนถึงตะขอเกี่ยวลากแบบบูรณาการรถบรรทุกคันนี้ ได้รับการออกแบบมาเหมือนนักล่าที่กำลังออกล่าก้าวเข้าไปข้างในแล้วคุณ จะได้รับการต้อนรับด้วยเบาะนั่งแบบสปอร์ตลาย bucket การตกแต่ง ด้วยสีส้มแป้นเปลี่ยนเกียร์แมกนีเซียมคลัสเตอร์ มาตรวัดดิจิตัล ขนาด สิบสองจุดสี่ นิ้ว และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสอง นิ้ว พร้อมซิกสี่และ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto ทุกตารางนิ้วของห้องโดยสารบ่งบอกถึงประโยชน์ใช้สอย และความสปอร์ต Raptor ไม่ได้มีไว้สำหรับคนใจสอมันเป็นรถยนต์ไลฟ์สไตล์สำหรับผู้ที่ต้องการพลังและความมั่นใจสูงสุด ในทุกสภาพภูมิประเทศ มันคือคำจำกัดความที่แท้จริงของรถกระบะสมรรถนะสูงในประเทศไทย มาถึงอันดับที่ สอง คือ Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport ชื่อที่มาพร้อมกับความไว้วางใจความทนทาน และตอนนี้สมรรถนะที่ดุดันมานานหลายทศวรรษ Toyota Hilux เป็นรถกระบะหลักของประเทศไทย มาอย่างยาวนานแต่รุ่น จี อาร์ Sport ได้นำมิติใหม่ทั้งหมด มาสู่รถกระบะรุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ขนาด สองจุดแปด ลิตร ให้กำลัง สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร แม้ว่าจะไม่ทรงพลังเท่า Raptor แต่ Hilux จี อาร์ Sport โดดเด่น ในด้านความสมดุลระหว่างพละกำลังดิบกับความน่าเชื่อถือระดับตำนานของโตโยต้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ไห ข้อการเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นไม่ว่าคุณจะปีนขึ้นเนินหรือแซงบนทางหลวง หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของ จี อาร์ Sport คือการปรับแต่งระบบกันสะเทือน ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะโตโยต้าได้ปรับแต่งโช้คอัพแบบ monotube และสปริงคอยล์ใหม่ เพื่อให้ตอบสนองที่คมชัดขึ้น และลดการโคลงตัวของรถพวงมาลัยให้ความรู้สึกที่แน่นและเชื่อมต่อกับถนนมากขึ้น เมื่อเทียบกับรุ่น Hilux มาตรฐานการอัปเกรดด้านสุนทรียศาสตร์ ได้แก่กระจังหน้าสีดำเข้มพร้อม ตรา จี อาร์ การตกแต่งสีดำเงา ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว โซนอต่อขยายซุ้มล้อสีดำ และไฟเลดการปรับปรุงตามหลักอากาศพลศาสตร์ ไม่ได้มีแค่รูปลักษณ์ที่ดีแต่ยังช่วยลดแรงต้านและปรับปรุง งอประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง ภายในห้องโดยสารคุณจะพบกับเบาะนั่งสปอร์ตหุ้มหนัง พร้อมการเย็บสีแดงพวงมาลัย ที่มีตรา จี อาร์ แป้นเหยียบอลูมิเนียม และระบบอินโฟเทนเมนต์ หน้าจอสัมผัสความละเอียดสูง พร้อมการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบความปลอดภัย ก็เป็นจุดแข็งเช่นกัน โดยมีคุณสมบัติต่างๆ เช่น ระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบไดนามิก ด้วยเรดาร์สิ่ง ที่ทำให้ Hilux จี อาร์ Sport พิเศษ อย่างแท้จริงคือความอเนกประสงค์รอบด้านมันทรงพลังพอที่จะลากจูงคล่องตัวพอสำหรับการขับขี่ในเมืองน่าเชื่อถือพอสำหรับการใน ใช้งานในระยะยาวและสปอร์ตพอที่จะโดดเด่น มันไม่ได้แค่ทำทุกอย่างได้ดีแต่ทำทุกอย่างได้ดีและในประเทศอย่างประเทศไทย ที่สภาพแวดล้อมอาจแตกต่างกันไปตั้งแต่ในเมืองไปจนถึงสุดขั้วความสมดุลแบบนั้น ทำให้มันเป็นผู้ชนะ ครองอันดับที่ สาม คือ Isuzu D-Max V-Cross สี่ เอ็กซ์ สี่ ยานยนต์ที่พิสูจน์ตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าบนถนนฟาร์มสถานที่ก่อสร้าง และแม้กระทั่งในฐานะรถผจญภัยสำหรับครอบครัวในประเทศไทย รุ่นนี้คือเรือธงของกลุ่มผลิตภัณฑ์ D-Max และขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สามจุดศูนย์ ลิตร Blue Power ที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร D-Max V-Cross เป็นรถบรรทุกอเนกประสงค์อย่างแท้จริง พร้อมความปราณีตที่ทันสมัยเครื่องยนต์ ทรงพลังแชสซีแข็งแกร่ง และระบบกันสะเทือนได้รับการปรับแต่งอย่างละเอียด เพื่อผสมผสานความทนทานและความสะดวกสบายใช้โครงสร้างแบบบันไดที่มีความแข็งแกร่ง และการป้องกันการชนที่เพิ่มขึ้นมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Shift on the Fly ช่วยให้คุณสลับระหว่างโหมด สอง เอช ซี เอช และ ซี แอล ผ่านแป้นหมุน นอกจากนี้ยังมีระบบล็อกเฟืองท้ายด้าน หลังเพื่อการยึดเกาะที่ดีขึ้นบนพื้นผิวที่ลื่น หรือขรุขระระยะห่างจากพื้นดิน สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร และมุมเข้าและมุมออกจากรถทำให้เหมาะสำหรับภูมิประเทศในชนบทของประเทศไทย ภายนอก V-Cross มาพร้อมกับกันชนที่ดุดัน กระจังหน้าโครเมียมรมดำไฟหน้าโปรเจคเตอร์ราวหลังคาและซุ้มล้อที่โดดเด่น มันไม่ได้พยายามที่จะฉูดฉาดแต่ดูพร้อมสำหรับการลุยภายในห้องโดยสาร คุณจะพบกับความสมดุล ระหว่างความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีเบาะนั่งหุ้มหนังแผงหน้าปัดมีวัสดุสัมผัสนุ่ม และหน้าจอสัมผัส ขนาด เก้า นิ้วมาพร้อมกับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบเสียง แปด ลำโพงงอที่ปรับแต่ง โดย Kenwood และจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบมัลติฟังก์ชัน นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติต่างๆ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบปรับอากาศ สอแบบ Dual Zone ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ ด้วยปุ่มกด และระบบถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งความปลอดภัย เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก ด้วยคุณสมบัติต่างๆ เช่น ระบบเตือนการชนด้านนอหน้าระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ และระบบช่วยเลี้ยว Isuzu D-Max V-Cross สี่ เอ็กซ์ สี่ เป็นยานยนต์ ที่ได้รับความเคารพจากจรรยาบรรณในการทำงานมันอาจจะไม่เรียกร้องความสนใจแต่ก็ดึงดูดความสนใจอย่างเงียบๆด้วยสมรรถนะและความน่าเชื่อถือ มาถึงอันดับที่ สี่ คือ Nissan Navara Pro สี่ เอ็กซ์ รถกระบะที่ผสมผสานสไตล์ที่ดุดัน เทคโนโลยีที่ทันสมัย และความแข็งแกร่งเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัว Pro สี่ เอ็กซ์ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์คู่ขนาด สองจุดสาม ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ที่ให้การรับเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่น และตอบสนองได้ดีเครื่องยนต์นี้มอบความสมดุลที่ดีระหว่างประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิง และแรงบิดทำให้ผู้ขับขี่มีกำลังเพียงพอสำหรับการขับขี่ออฟโรดและการบรรทุกในชีวิตประจำวัน Navara Pro สี่ เอ็กซ์ มาพร้อมกับแชสซีที่เสริมความแข็งแกร่ง และระบบกันสะเทือนหลังแบบ multi-link ซึ่งช่วยปรับปรุงความสะดวกสบายในการขับขี่ได้อย่างมาก เมื่อเทียบกับระบบแหนบแบบเดิมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อควบคุม ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ และคุณสมบัติต่างๆ เช่นระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน และระบบล็อกเฟืองท้ายด้านหลังช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการลุยเส้นทางวิบากแต่สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ Pro สี่ เอ็กซ์ คือการออกแบบ ด้วยกระจังหน้าสีดำราว หลังคามือจับประตูล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว และสติกเกอร์ Pro สี่ เอ็กซ์ ทำให้เป็นรถกระบะที่บ่งบอกถึงความพร้อมในการทำงานไฟหน้าเลดและไฟตัดหมอกดีไซน์บูมเมอแรงมันเป็นเอกลักษณ์ทำให้ดูทันสมัยภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหรา และใช้งานได้จริงเบาะหนังพร้อมการเย็บสีแดงระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาด แปด นิ้ว พร้อมการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone และจอแสดงข้อมูลการขับขี่ดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้ว ทำให้รู้สึกถึงความเหนือระดับระบบกล้องมองมองภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาของนิสสัน ระบบเบรกฉุกเฉิน อัจฉริยะ และระบบเตือนจุดอับสายตาช่วยเพิ่มความปลอดภัย และความสะดวกสบาย Navara Pro สี่ เอ็กซ์ เหมาะสำหรับ ผู้ที่ต้องการรถที่แข็งแกร่งแต่ก็มีความประณีตสามารถลุยออฟโรดได้แต่ก็ดูดีเมื่อจอดรับที่โรงแรมมีหัวใจของมาใช้งานและรูปลักษณ์ที่โดดเด่น ปิดท้ายที่อันดับ ห้า คือ Mitsubishi Pajero Sport รถ เอส ยู วี เพียงคันเดียว ในรายการนี้แต่สมควรได้รับตำแหน่ง ด้วยการผสมผสานความหรูหราแบบ เอส ยู วี เข้ากับความแข็งแกร่งแบบรถกระบะภายใต้ฝากระโปรงหน้าคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์มิเวขนาด สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ได้รับการปรับแต่งเพื่อความราบรื่น และมีประสิทธิภาพ Pajero Sport ขับเคลื่อนด้วยระบบ Super Select ซี ดับเบิลยู ดี สอง ของ Mitsubishi ซึ่งช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่สำหรับสภาพภูมิประเทศทอ นี่แตกต่างกันรวมถึง Gravel Mud Snow Sand และ Rock ด้วยระยะห่างจากพื้นดินที่สูงโครงสร้างแบบ Body on Frame และระบบกันสะเทือนที่ปรับแต่งมาเพื่อการขับขี่ออฟโรดทำให้สามารถเดินทางบนเส้นทางภูเขาการลุยน้ำและถนนลูกรังในชนบทได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่ทำให้แตกต่างคือความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่นำเสนอภายในมาพร้อมกับเบาะนั่งสามแถวทำให้เหมาะสำหรับครอบครัวหรือนักผจญภัยกลุ่มใหญ่เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้วัสดุหุ้มเบาะหนังคุณภาพเยี่ยม และมีระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัส ขนาด แปด นิ้ว พร้อม Apple CarPlay และ Android Auto แผงหน้าปัดดิจิทัลเต็มรูปแบบและเบรกมือไฟฟ้าทำให้ห้องโดยสาร ดูทันสมัยคุณสมบัติด้านความปลอดภัย ได้แก่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบช่วยเบรกระบบเตือนเมื่อเปลี่ยนเลนระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่าน ขณะถอยหลังและระบบกล้องมองภาพรอบคัน Pajero Sport ดูโดดเด่น จากภายนอกด้วยดีไซน์ด้านหน้าแบบ Dynamic Shield ไฟหน้าเลดและการตกแต่งด้วยโครเมียมสร้างมาเพื่อความแข็งแกร่ง และความหรูหราสำหรับผู้ที่ต้องการความสามารถในการขับขี่ออฟโรดโดยไม่สูญเสียความสะดวกสบาย Pajero Sport คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างพลัง และความหรูหรา ยานยนต์ทั้ง ห้า นี้แสดงถึงสุดยอดของความแข็งแกร่งความน่าเชื่อถือ และสมรรถนะที่มีอยู่ในประเทศไทย ในปัจจุบัน ตั้งแต่พลังอันมหาศาลของ Ranger Raptor ไปจนถึงอรรถประโยชน์ที่แข็งแกร่งดุจเกราะของ Hilux จี อาร์ Sport ตั้งแต่ D-Max V-Cross ที่พร้อมลุยงานหนักไปจนถึง Navara Pro ซี เอ็กซ์ ที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีและสัตว์ร้ายที่ได้รับการปรับแต่งอย่างดีอย่าง Pajero Sport แต่ละคันล้วนโดดเด่นในแบบของตัวเองไม่ว่าไลฟ์สไตล์การขับขี่ของคุณจะเป็นอย่างไรไม่ว่าคุณจะเป็นผู้แสวงหาความตื่นเต้นนักธุรกิจเกษตรกร หรือนักผจญภัยในช่วงสุด สัปดาห์มีเครื่องจักรที่แข็งแกร่งในรายการนี้ที่ออกแบบมาเพื่อคุณ โดยเฉพาะที่ Power Drive Thailand เราเชื่อว่ายานยนต์ไม่ได้มีไว้แค่การเดินทางจากจุด A ไปยังจุด B เท่านั้น มันคือเครื่องมือเพื่อนร่วมทาง และการแสดงออกถึงตัวตนของเรานั่นคือเหตุผลที่เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกที่ละเอียดที่สุด การทดสอบสมรรถนะ และบทวิจารณ์จริงจากทั่วประเทศไทย หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ให้ข้อมูลหรือแค่เจ๋งก็อย่าลืมกดติดตาม Power Drive Thailand แตะปุ่มนั้นแล้ว เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนักเลงรถนักเดินทาง และผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ที่กำลังเติบโตของเรา เรามีบทวิจารณ์การเปรียบเทียบการเดินทางบนถนน และเนื้อหาพิเศษอีกมากมายรอคุณอยู่แล้ว พบกันใหม่ ขับขี่อย่างหนักขับขี่อย่างชาญฉลาด และรักษาพลังให้คงอยู่